สวัสดีค่ะ ชื่อนางกัญญานันตนะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนโคกกอกพิทยาคม วันนี้สอนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6นะในรายวิชาเพิ่มเติมนะคะ การอ่านการเขียน วันนี้ สอนหน่วยการเรียนรู้ การแต่งบทร้อยกรอง แผนการเรียนรู้เรื่อง การแต่งโคลงสี่สุภาพค่ะ ขอ เรียนเชิญชมการเรียนการสอนได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆเรียนในเรื่องของ คำประพันธ์อยู่นะคะ ในเรื่องของบทร้อยกรองอยู่การเรียนรู้ของบทร้อยกรอง ทีนี้เราแผนนี้เราจะเรียนในเรื่องของการแต่งคำประพันธ์ประเภทโคลงสี่สุภาพนะคะกลอนเรารู้จักแล้วใช่ไหม ทีนี้เรามาดูในเรื่องของโคลงซิโคลงสี่สุภาพสองสังเกตสัมผัส นะวรรณยุกต์ว่าอยู่ตำแหน่งไหนบ้าง และ นะให้สังเกตอันหนึ่งก็คือในเรื่องของความหมาย แล้วให้นักเรียนแบ่งกลุ่มออกเป็น4กลุ่ม นะคะแบ่งเป็น4กลุ่ม แบ่งเป็น4กลุ่มแล้วให้สังเกตข้อความข้างบนนะคะ ไหนคะกลุ่มที่1กลุ่มที่1ค่ะลูก อันนี้เคยได้ยินไหมประถมเคยได้ยินไหมคะ นะคะ ทีนี้ให้เหมือนกับตัวนี้เลยดูตัวอย่างนี้นี่คือหลักการสังเกตนะอันนี้ก็คือเราจะเหมือนกับเราถอดบทเรียนจากองค์ความรู้นะคะเพราะฉะนั้นกลุ่มที่1ทำแบบนี้ กลุ่มที่2ไหนได้เป็นตัวอย่างดี3กลุ่มที่3ให้เชื่อมโยงกลุ่มของ เม นะได้หัวข้อที่3ให้โยงสัมผัส กลุ่มที่4ให้ แปล ความหมาย ช่วยกันปฏิบัติ เด็ก ช่วยกันได้นะ เพื่อนช่วยบอกด้วยว่าอยู่ตำแหน่งไหน แกะช่วยกันเลยแกะช่วยกันไว้เลย มันจะได้ทำเวลาเพราะว่าเรา ช่วยกันเร็ว ระดมความคิดและก็ความสามัคคีสุดยอดไหม
แนวเขียนอยู่หยาบอยู่
กลุ่มอื่นสังเกตด้วยว่าเราจะใส่วรรณยุกต์ตรงไหน
เมื่อกี้
ดูหน่อยชาติตาเอาตัวหน่อยเร็วคุณครู เต๋าอันนี้คือหมู่ที่หนึ่งหมดเหมือนไหมคะ
เหมือน
เหมือนปรบมือให้เพื่อนด้วยเอากลุ่มที่สองค่ะกลุ่มที่สองใส่วรรณยุกต์ วรรณยุกต์ครูขนมาเป็น เยอะมากแต่คุณจะใช้เท่าไหร่เธอดูแล้วก็ ออกมา ครูมีเยอะนะไม่พอบอกนะมีอีกนะ แต่ว่าครูรวม
กลุ่มสาม
ก็จะใช้ทั้งหมดที่ว่า
ขอเป็นกลุ่มสามเลยว่า
มาขอคนนึงจับสิลูก อยากให้ครูทำเธอทำ
แม่
กินเลยกินเลย เอากิน ไม่ใช่แบบใดบ่
ยังถึงอาทิตย์แล้ว
นี่เขาเรียน
ไปยังบ่มี
เกิดว่าอะไร ทีเดียวเลย อ่านเป็นอะไร อ่านเลย
ร้อยหรือยังเราสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตัวเองแน่ๆเลยคราวนี้ หรือยัง หมดเรียบแล้วใช่ไหมทำไมไม่หมด มีเท่านี้ต้องใส่เท่านี้ใช่ไหมถูกไหมคะ ถูกขอเสียงปรบมือให้เพื่อนด้วย กลุ่มที่สามค่ะเหลือเยอะแยะเลยนะครูสารรวมก็ไม่หลงคนรวมครูเลย กลุ่มที่สาม คนหนึ่งถือก็ได้ลูก
อายุก็ตัวสอง
ความหล่อ ความหมายเนี่ยความหมายเหรอ
จำได้ปะ
มาซึ่งเนี่ยสารความเขาเมียก่อน
ไม้กองสาว
หย่อหย่อเนี่ย ดูให้ผมได้เสียงความหมายจริงไหม
เป็นสิ่ง จนกินไม่ได้นอนไม่หลับ
จากการสังเกตของนักเรียนถ้านักเรียนสังเกตได้จะเกิดการวิเคราะห์พอวิเคราะห์ได้นักเรียนก็จะสามารถสร้างเป็น องค์ความรู้ได้แล้วก็ทำเป็นได้ไหมเรื่องความสวยงามค่อยไปจัดกันอีกทีหนึ่งนะคะ เรียบร้อยแล้วเหรอสังเกตคนที่ประเมินสังเกตดูสิเหมือนไหม
เหมือน
เหมือนเพียงแต่ว่ามันจะเบี้ยวไปหน่อยเท่านั้นเองแต่ถือว่าถูกต้องปรบมือให้ด้วยค่ะ กลุ่มสุดท้ายข้อความนี้แปลว่าอย่างไรลองแปลสิเท่าที่เราแปลได้ไม่เป็นไร เร็วค่ะไหม ยืนขึ้น
อ่านดูเลย
พูดเลย ยืนขึ้นพูดเลย
เป็นส่วนหนึ่งของ บทละครลิลิตพระลอนะคะ ซึ่งกล่าวถึง พระลอมีรูปโฉมที่งดงามจนสาวๆต้อง กินไม่ได้นอนไม่หลับ พระเพื่อนกับพระแพงพอพระทัยพระพี่เลี้ยงก็เลยไปถามว่าเกิดอะไรขึ้นพระเพื่อนพระแพงก็เลยพูดบทนี้เพื่อบอกว่า ท่านไปอยู่ที่ไหนมาช่างไม่รู้อะไรเลยประมาณนี้ค่ะ
อ๋อประมาณนี้นะคะขอเสียงปรบมือบทนี้จะแปลยาก ถ้าเผอิญว่าบทนี้เราจะรู้มาตั้งแต่สมัยเราเป็นเด็กก็เลยตอบได้ไม่เช่นนั้นจะตอบไม่ได้เลยการที่คำประพันธ์ประเภทโคลงแปลยากแบบนี้แหละครูชอบ นักเรียนแปลบทนี้ไม่ได้ครูจะชอบเพราะอะไรเพราะครูจะได้บอกให้เธอรู้ว่าแต่งอย่างไรถึงจะแปลง่าย คำประพันธ์ประเภทโคลงแปลแต่งยากที่สุดนะคะเดี๋ยวครูจะบอกเป็นลำดับต่อไปคุณขอบใจนักเรียนทุกคนสร้างสื่อให้แล้ว นะเธอรู้ไหมว่าเราได้สื่อที่เราสร้างร่วมกันนะคะครูจะใช้สอนในรุ่นน้องได้ ทีนี้เราไม่สนใจแล้วตรงนั้นเรามาถ้าเกิดไม่มีไฟฟ้าเราใช้จำ5 2 5 2 5 2 5 4 5 2 5 2 5 2 5 4ไม่ใช่ใบหวยแต่หลักการจำก็คือมันมีอยู่4 บาท3 บาทแรก5 2หน้า5หลัง2 5 2 5 2 5 2 5 4นะทำไมไม่นับตัวนี้ตัวนี้ทำไมเขาถึงทำหาอาครูถามกลุ่มนี้เพราะมันเป็นคำสร้อยมีก็ได้ไม่มีก็ได้โคลงเขามีบังคับก็คือ วรรณยุกต์ นะ วรรณยุกต์เขาใช้เอก7โท4ตำแหน่งบังคับตามนี้แต่สำหรับ2ตัวนี้เท่านั้นที่สามารถเลื่อนตำแหน่งได้นะสามารถเลื่อนตำแหน่งได้สองคำนี้เลื่อนกันได้แต่อันอื่นต้องเละตามนั้นใบงานว่า แต่คำประพันธ์เนี่ยจำนวนคำครูบอกแล้วมี4 บาทบาท1 บาท 2 บาท 3 บาท 4เนี่ยนะแล้วทีนี้ เราต้องมีคำเป็นคำเป็นคำเป็นคือคำที่ประสมสระกอกา สระเสียงยาวในแม่กอกา นะคะไม่มีตัวสะกดนั่นเองนะแม่ละเอียด แม่กลแล้วนะนั่นคือคำเป็นนะอย่าง แล้ว คำตายล่ะผสมสระเสียงสั้นในแม่กอกาเช่นจะปะสิดุอย่างเนี้ย อันที่สองก็คือประสมสระเสียง สะกดด้วย แม่ กด แม่กบและก็แม่กด ตัวอย่างเช่น อรนัตอรนัตนะฮะอรนัต อ
เป็น
เป็นออกเสียงยาวรัก
ตาย
ตายนัด ตายก็สะกดด้วยแม่กดเข้าใจแล้วหรือยังกัญญาชื่อครูกัญญา เป็นหรือตาย
เป็น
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 เพราะฉะนั้นครูต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปเพราะครูเป็นนะคะการแต่งโคลงนั้นจะต้องที่ดีเลยนะจะต้องจบภายในบท จบภายในบทได้จะดีนะคะ ตัวอย่าง รับขึ้นสนองนะได้รับการตอบสนองนะอะไรประมาณนี้นะก็คือให้จบภายในวรรคนะคะหรือศิลปะเคยได้ยินไหมแหวนนี้ท่านได้แต่ใดมา ก็คือศรีปาดไปแต่งโคลงให้สมเด็จพระนารายณ์นก ถูกใจก็เลยได้รับรางวัลเป็นพระธรรมรงค์ให้มาทีนี้พอออกมาที่ประตูนายประตูก็ถามแหวนนี้ท่านได้แต่ใดมา ศรีปาดเก่งมากคือคนในวังเนี่ยจะเก่งเรื่องของคำประพันธ์มากเลยศรีปาดบอกว่าจอมพิภพโลกาท่านให้ คำชอบสิ่งใดนาวานบอกนางประตูถาม เราแต่งโคลงถวายไทยท่านให้รางวัลเห็นไหมคำประพันธ์ในวรรคเนี่ยมันจะมีความหมายจบมันจะต้องจบภายในบาทนะคะจะเป็นแบบนี้เก่งเก่งจนในที่สุดตัวตายแหละนะคะตายเพราะอะไรถ้ามีเวลาต่อไปเดี๋ยวคุณจะเล่าให้ฟังนะคะ ทีนี้ เด็กโทรอยู่ตรงนี้ครูจะให้เธอลองแต่ง คำประพันธ์ในแบบที่ เอาใบงานที่หนึ่งก่อน คุณครูแจกใบงาน ที่ว่าจะ ใบงานที่สองมา5 นาทีใช้เวลา10 นาทีในการทดสอบ ไปแล้วว่าคำประพันธ์โคลงสี่สุภาพเป็นอย่างไร
ยอมสละแม้ชีวี รักเกียรติจงเจนพลี ชีพได้
รักราชแม้พระ รอง
รองบาท รักษานาสิบ เพื่อเกื้อ
อันนี้เข้าไปอันนี้อ๋อ สืบยังนี่
สืบไส้
เพื่อ
สองสี่ห้า
ศาสนาเออ
อันนี้ว่า หมายเรื่อง
เช้าสาย บ่ายเย็นเช้า
เอาอันนี้เป็นกอไก่ คือเขียนกอไก่เลย สี่กอไก่ สี่กอไก่ เอาสี่แล้วกอไก่
วิธีการ 5 2 5 4แล้วเธอจะเรียนได้ไวมาก สูตรก็คือ5 2 5 2 5 2 5 4
ยัง
มีสามได้นะคะ
ครับ
อ๋อแต่ว่าภาษา
1 2ก็พอ1 2ก็พอนะคะเพราะว่าเวลาเรา
วันนี้เบิ่งไง
ก็มา วิธีการจำสูตร นะที่เขาอ่านกันเพราะเขาอ่านอย่างไร นะก่อนที่จะอ่านเราต้องได้เนื้อหาก่อนนะคะ เลขอะไรของหนู เลขหนึ่งเหรอ อ๋อ สูตร5 2 5 2 5
แสดงว่าช่วยกันไม่แบ่งกันทำออกไปแบบนี้ งงไหมที่ครูถาม ทำไมไม่สองคนนี้ทำอันนี้แล้วสองสามคนนี้ทำอันนี้แล้วก็มาอธิบายให้กัน ช่วยกันอย่างนี้ไม่ดีกว่า ถ้าทำคู่กันไปแบบนั้นก็เสียเวลา ก็ให้สามคนนี้ปรึกษากันสองคนนี้ทำไปนี้แล้วก็ค่อยมาอธิบายให้กันฟัง
นี่นะช่วยกัน
เท่าไรก็เท่านั้นเพราะว่า เราจะต้องหาคำเนี่ยมันใช้เวลาในการคิดพอสมควรแต่นะเรามีเวลาจำกัดในการเรียนรู้นะคะเราก็ค่อยๆฝึกฝนสร้างทักษะไป นะคะ เขียนหมายเลขกลุ่มตัวเองไว้ แล้วก็ส่งมานะคะคุณครูก็จะมี นะคะลูก เลื่อนไปให้กัน นะกลุ่มตัวเองไม่ให้ตรวจตัวเองให้ตรวจให้เพื่อนประเมินให้เพื่อนเรียนเลยค่ะได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นนะลูกนะยื่นไปเพื่อนเปลี่ยนไป สองแผ่นนี่แหละมีสองแผ่นแค่นั้น ทำมีแค่เอ้าอันนี้เยอะไป ไม่เป็นไร เอาอันนี้แม่ เอาไปแล้วใช่ไหมเอาไป เรียนเลยลูกเรียนเลย กลุ่มไหนจะเรียนกลุ่มนั้นก็เรียน โอเคนะคะเรามา วรรคที่หนึ่งคือบทใด วรรคที่หนึ่งคือบทใด หนึ่งคือข้อไหนคะ ข้อ สี่ถูกต้องค่ะไหนกลุ่มไหนได้ข้อสี่ยกมือ หนึ่ง สอง นะคะ เมื่อเช้า สายตาย อ่านด้วยกันสายยังอยู่สบายบ่ายม้วย บ่ายยังรื่นเริงกายเย็นดับชีพนา เย็นอยู่หยอกลูกด้วยค่ำม้วยดับศูนย์เธอสังเกตเห็นไหมว่าแม้ว่าเราจะเอาสลับกันไว้คนละบรรทัด สลับบาทก็ตามความหมายในแต่ละบาทสมบูรณ์ไหมคะ สมบูรณ์นี่คือคำประพันธ์ที่ครูต้องการคำประพันธ์ที่ดีนี่คือเทคนิค ที่ศรีปราชญ์เนี่ย สมเด็จพระนารายณ์เนาะเป็นคนที่แบบ ชอบแต่งก็เขียนนะว่า เขียนถึง ภรรยาสนม นะ ก็ บอกว่า อันใดช้ำแก้มแม่หมองไหมแก้มของผู้สาวนั่นน่ะ แบบมีรอยช้ำอ่ะอันใดช้ำแก้มแม่หมองไหม ยุงหรือ จะ อ้ำกลายลอกร่ำ นะแต่งต่อไม่ได้ สีปราดมาเห็นสีปราดบอกว่าผีว่าชนแต่จะกลายยังยากไม่มีใครหรอกคนน่ะ จะไปกล้าทำอ่ะไม่ใช่ผีว่าชน แต่จะกลายยังยากใครจะอ่านให้ช้ำชอกเนื้อเหลี่ยมสวงใครจะกล้าทำให้ผิวของนางน่ะชอกช้ำได้ เอาอีกสักหนึ่งตัวอย่างก็คือขอไข่นะคะ นา ทำไม เธอบอกว่าอันนี้เป็นข้อแรกเป็นคำตอบที่ถูกต้องหลักการดูก็คือหนึ่งเธอดูจำนวนคำ5 2 5 2และสองก็คือหนูจะต้องดูสัมผัส ตรงนี้ใช่ไหมลูกใบงานหนึ่ง ใบงานนี้ครูให้เติมข้อความลงไป คำนี้เขาไม่ได้เตรียมให้เธอแล้วเธอต้องเตรียมได้ รักชาติยอมสละ แม้ ชีวี รักเกียรติจงเจตพลี ชีพได้ ทำไม จะต้องใส่ เพื่อ พระศาสนา นะอย่างหนึ่งคืออะไร ก็คือตำแหน่งที่เธอจะต้องลงไม้เอกเนี่ย ทำยังไงตรงนี้จะลงไม้เอกได้มันเป็นไม้อื่นอะ เราก็เอกโทษมันก็จะต้องเป็นหน้า ใช่ไหมคะ คำว่าเล่า จะให้มันเป็นเอกโทษมันก็จะเป็นเล่า อย่างนี้เป็นต้นในทำนองเดียวกันโคโทษก็จะเป็นอย่างนี้แหละก็คือ เป็น ครูถามว่าทำไมต้องเอาคำว่า ดี เหตุผลเธอสิ เธอดูจากตรงไหน ไว้สุดเลย สัมผัสกับคำว่าดีเพราะมันมีตรงนี้คำว่าดีไว้ไงนะมันก็เลยต้องเอาคำว่าดีนี่คือหลักการดูนะคะคณะผู้ อื่นด้วยกำลัง นะ กลุ่มไหนถูกยกมือขึ้น ปรบมือให้ตัวเองด้วยเก่งมากน่าสงสัยจะได้มีของกินจริงๆคุณครูได้ยินบอกว่าโอ๊ยอีกแล้วสอนโอ๊ยเบื่อจางคราวนี้ครูเลยว่าหนามยอกต้องเอาหนามบ่งเพราะฉะนั้นวันนี้ครูจะบ่งหนามให้มันหนองออกแล้วคราวนี้เธอก็จะชอบนะคะ ครูได้ยินนะวันนั้น ที่แบบว่า กระทู้ก็คือการนำคำที่เป็นข้อความ ไว้แล้วเช่นเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า พลัดบ้านพลัดเมือง อย่างเนี้ยนะเพื่อนกินหาง่ายเพื่อนตายหายากข้อความเหล่านี้แหละเราเอามาขึ้นต้น เพื่อที่จะแต่งโครงต่อไปคือขึ้นคำแรกแล้วคำหลังต้องได้ความและสมบูรณ์ด้วยเป็นสิ่งที่ยากมากนะนักเรียนได้ สอนมาถึงการเขียนการแต่งเรียบร้อยแล้วแต่เรายังไม่เคยอ่าน นะถ้าพูดถึงคำประพันธ์ ทีนี้เรามาดูสิโครงมันจะม้วนแทนอไหมนะมาดูว่าเราอ่านอย่างไร เสียงยมยอ หยดใคร หัวลา สองเถือพี่หลับไหล ลืมตื่นหรือพี่ สองพี่คิดเองอาอย่าได้ ถามเพื่อนอ่านครูถ้าเสียงจัตวาให้เป็นไงให้หวนขึ้น นะคะเสียงหัวเราะนี่อ่านได้ไหม พร้อมกันกับครูและรอบสามปล่อยเธอเลย1 2 3เสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใด พี่เอ๋ย เสียงย่อมยอยศใคร ทั่วลา สองเคือ พี่หลับไหล ลืมตื่นหรือพี่ สองพี่คิดเองอา อย่าได้ ถามเพื่อน ปรบมือหน่อย หนึ่ง สองสาม เสียงลือเสียงเล่าอ้าง อันใด พี่เอ๋ย เสียงย่อมยอ ยศใคร ทั่วลา สองเครือพี่หลับไหล ลืมตื่นหรือพี่ สองพี่คิดเองอา อย่าได้ ถามเพื่อน
นี่แหละคุณครูวัฒนี รู้หรือยังว่าที่ถามว่าทำไมเขาเลือกแต่ห้อง6/1แท้ ครูก็เลยบอกว่าเสียงลือเสียงเล่าอ้างเขาเล่าลือว่าห้องเนี้ย ฝึกมาในเรื่องของคำประพันธ์ใบงานสุดท้ายนี่คือส่งชั่วโมงหน้านะอันนี้ก็คือเป็นการบ้านไปฝึกในเรื่องของความพอเพียงแต่งมาหนึ่งประโยคนะคะเพราะฉะนั้นต่อไปนี้มันจะต้องดีไม่ใช่พอถึงเวลาปั๊บ โอ้ยสูตรนี้ท่านได้แต่ใดมาถามกันก็อาจารย์กัญญาท่านให้ ถ้าผิดสิ่งใดนะวานบอก เราทำข้อสอบไม่ได้ท่านให้รางวัลแบบนั้นไม่เอานะคะต่อไปก็ขอให้นักเรียนไปปฏิบัติมาแล้วครูจะพาไปแข่งขันนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนนะใครสงสัยอะไรไหมคะ ไม่ค่ะและที่สุดขอขอบใจในการสร้างสื่อการ
เรียนการสอนร่วมกันขอเสียงปรบมือด้วยค่ะขอบคุณชั่วโมงหน้าเจอกันใหม่ขอนักเรียนทุกคนโชคดีสวัสดีค่ะ
นักเรียนทำความเคารพขอบคุณ
ค่ะสำหรับการเรียนการสอนวันนี้นะคะได้ผ่านพ้นไปแล้ว การเรียนการสอนประทับใจในเรื่องของนักเรียนให้ความร่วมมือดีมาก ก็จะมีความตื่นเต้นในเรื่องของไม่ใช่ว่าตื่นเต้นคือสนใจการเรียนมากและประทับใจคือเด็กสามารถสร้างองค์ความรู้ได้คือชิ้นงานนี้เด็กทำในชั่วโมงโดยรวมพลังกันแต่ละกลุ่มทำแล้วก็ได้เป็นสื่อการสอนที่ดีสามารถที่จะนำไปใช้ในการสอนรุ่นน้องได้เลยในเรื่องของการแต่งคำประพันธ์ประเภทโคลงสี่สุภาพนะคะประทับใจค่ะอยากที่จะให้นักเรียนทำแบบนี้ได้แบบนี้ทุกๆชั่วโมงเลยค่ะ